สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่สิบ สี่นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันจันทร์ก็มีลูกค้าทางไกลครับ จาก จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ นี่ครับ อยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้ไปรษณีย์เปิดอยู่นะครับ วันหยุดก็ไปรษณีย์ก็เปิดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูสินค้ากันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ ร้อยห้าสิบห้านะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ราคานี้ รับประกันสองปีนะครับผมจากทางบริษัท แล้วก็ ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับนะครับนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ก็มีมอกรับรองนะครับ เครื่องยนต์ แกะมาก็นี่ครับอ๋อมีปีเตอร์ด้วยนะครับ
ปีเตอร์มาวัดดี
<laughs> ปีเตอร์ปีเตอร์ นะครับ
<laughs> ของปีเตอร์มาวัดดี
แกะมาก็มีใบรับประกันนะครับ ให้ลูกค้าไว้หนึ่งฉบับหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ทางร้านเก็บไว้หนึ่งแผ่น
ปีเตอร์ยังไงปีเตอร์
แล้วก็มีปลายท่อไอเสีย แล้วก็เครื่องมือนะครับ ประแจในนี้ นะครับ เดี๋ยวเอาไปให้แพม สินค้าก็ห่อมาอย่างดีนะครับ แพ็คสินค้ามาอย่างดีครับ นะครับ แพ็ค เอาซ้ายเอาซ้ายออกกันนะ มันติดสายเลยบาด มันติดสายเหรอวะ เดี๋ยวแกะออกนะครับ นี่ครับ ขามีมอกรับรองนะครับ ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับ น้ำมันเครื่องเขาก็แจ้งให้เติม สองจุดห้า ลิตรนะครับตัวนี้ นะครับนี่ Make in Thailand ครับ ครับ รับประกันคุณภาพ สอง ปีเต็มครับ น้ำมันเครื่องก็ตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับผม มูเล่ก็ไม่มีแถมนะครับในตัวเครื่อง ลูกค้าจะก็ซื้อมูเล่เพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องนะครับสักครู่ครับ น้ำมันเครื่องทางร้านไม่ได้เติมใส่ในกรองอากาศด้านหลังให้นะครับ กรองอากาศตรงนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับผมเดี๋ยวทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเติมผงกันสนิมเติมน้ำนะครับ เติมน้ำมันดีเซลครับทีนี้ เติมผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับทีนี้ เครื่องยนต์ก็รับประกันสองปีนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีนี้ มาลองเครื่องกันครับ เสียงวาล์วนะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้า ก็จะออกจอมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกันเลยครับ ก็ลองเครื่องลองสินค้าประมาณนี้นะครับ ก็จะแพ็คสินค้าเข้าลังครับนี้ ลูกค้าก็ จะเอาไปใส่รถ กับรถอีแตนนะครับรถอีแตน นะครับตัวนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่ง นะครับเดี๋ยวพาไปดูรุ่นไดนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารุ่นไดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าติดไดนะครับ ไดสตาร์ทนะครับตัวนี้ นะครับ กุญแจที่กุญแจนะครับเขาย้ายมาใหม่ครับย้ายจากด้านหลังมาอยู่ด้านหน้าครับ นี่ นะครับ ก็นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ ทางร้านส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมอันนี้เครื่องนี้ส่งทางไปรษณีย์นะครับ วันนี้ก็วันหยุดอยู่ครับแต่ว่าไปรษณีย์ก็เปิดอยู่ครับตามปกตินะครับผม ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ